สวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ ใน Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ข่าวแรกของวันนี้พูดถึงบาร์เซโลนาค่ะ เขาได้นักเตะใหม่เพิ่มอีกหนึ่งรายหลังที่ยืนยันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวชุนคุนเดมาจากเซบีย่าค่ะ โดยค่าตัวเบื้องต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรบวก add-on อีก สิบ ล้านยูโรเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทางบาร์ซ่าแล้วก็เชลซีก็เคยมีข่าวว่าต้องการตัวชุนคุนเดอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตกเป็นของบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุนคุนเด้นะคะจะทำการตรวจร่างกายกับสโมสรใหม่ แล้วก็จะทำการเซ็นสัญญา และมีคิวที่จะโชว์ตัวให้แฟนบอลเห็นในวันจันทร์หน้านี้ค่ะ คุนเด้กองหลังตัวเก่งก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังที่เขาย้ายมาจากเซบีย่าว่าชาบี เอร์นันเดสนะคะผู้จัดการทีมคือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขามาที่นี่ค่ะ และเขาก็ได้พูดคุยกับชาบีหลาย ๆ ครั้งนะคะ เขาชอบวิธีการพูดที่น่าประทับใจ รวมถึงมุมมองการเล่นฟุตบอลที่เหมือนกันของชาบีนั่นเองค่ะ ทางด้านดาร์วิน นูนเยสนะคะ นักเตะใหม่ของทาง Liverpool ตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าโดนโจมตีอีกครั้งค่ะ หลังที่เขาถูกตัดคลิปผลงานนัดแพ้เรดบูลซัลซ์บวร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่ล้อเลียนว่าทำเรื่องง่ายให้เป็นยากค่ะ จนตอนนี้ก็กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ได้รับความสนใจมากๆ จนกลายเป็นไวรัลผู้ชมเฉียด สาม ล้านวิวเลยนะคะ ถูกแฟนบอลคู่แข่งเข้ามาคอมเมนต์แซวกันจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวมีปัญหาในการปรับตัวกับทางด้าน Liverpool แล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ยังดูน่าเป็นห่วง ช่วงที่เขาออกทัวร์ปรีซีซั่นค่ะ เยอร์เกนคล็อปได้ให้สัมภาษณ์เปิดเผยว่าทีมของเขาจะลงอุ่นเครื่องอีกนัดหลังจากเกมพรีเมียร์ลีกนะคะ นัดแรกกับฟูแล่มค่ะ Liverpool เขาลงอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นไปทั้งหมดแล้ว สี่ นัดเป็นการเจอกันกับ ManchesterUnited นะคะคริสตัลพาเลสค่ะ แล้วก็แอร์เบไลป์ซิกรวมถึงเซาบวกค่ะ ซึ่งอาทิตย์นี้นะคะเขาก็จะเตรียมลงแข่ง สอง วันติดต่อกัน โดยที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เสาร์นี้นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์จะกลับมาที่แอนฟิลด์เพื่อเตะกระชับมิตรอีกนัดกับสตาร์บูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หนึ่ง สัปดาห์ Liverpool เขาก็จะลงเล่นพรีเมียร์ลีกเกมแรกด้วยการออกไปเยือนฟูแล่มทีมน้องใหม่ค่ะ ยังไงก็ต้องรอชมรอติดตามกันนะคะ ข่าวสุดท้ายค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาออกมาพูดถึงภาพรวมของทีมในตอนนี้นะคะ บอกว่าคิดถึงราฮิมสเตอร์ลิงค่ะ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะคะ แล้วก็กาเบรียลเซชุสค่ะ สาม ลูกทีมที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาค่ะ พร้อมกับยกย่องเควินเดอบรอยน์นะคะ ให้เป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ เจ้าตัวบอกว่าจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นเพื่อเออร์ลิงฮาลันด์นะคะ และเขาก็บอกว่าเออร์ลิงฮาลันด์จะต้องปรับตัวการเล่นให้เข้ากับสไตล์การเล่นของทีมด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าววันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วย แล้วก็เจอกันนัดใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ